สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ชนิดของหัวใจที่เต้นเร็วที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเรา ท่านผู้ชมครับ หัวใจที่เต้นเร็วจนผิดปกติ ที่เราควรทราบก็คือ ชนิดแรก เป็นหัวใจที่เต้นเร็วผิดปกติ โดยมันเป็นผลเนื่องมาจากจุดกำเนิดคลื่นกระแสไฟฟ้าที่อยู่ห้องบนด้านขวา มันส่งคลื่นหัวใจออกมามาก จนเป็นเหตุให้หัวใจเต้นเร็ว แต่การที่หัวใจเต้นเร็วดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายแต่อย่างใด หัวใจเต้นเร็วชนิดนี้เราเรียกว่า sinus tachycardia ยกตัวอย่างเช่นการเต้นเร็วผิดปกติอันเป็นผลเนื่องมาจากการออกกำลังกาย เป็นผลมาจากความเครียด ความกลัว ความโกรธ ตลอดรวมไปถึงการที่ร่างกายเกิดมีการอักเสบขึ้น ชนิดที่สอง เป็นหัวใจห้องบนเต้นเร็วผิดปกติ Supraventricular tachycardia หัวใจห้องบนเต้นเร็วผิดปกติชนิดนี้ มันก็เป็นผลเนื่องมาจากคลื่นกระแสไฟฟ้าของหัวใจทำให้หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ซึ่งส่วนใหญ่มักเกิดกับเด็ก ซึ่งมักจะไม่มีอันตรายแต่อย่างไร แต่อาจมีบางรายมีความรุนแรงถึงขั้นทำให้คนเป็นลมหมดสติลงได้ และมีบางรายซึ่งน้อยมากๆ อาจทำให้หัวใจหยุดเต้นไปก็มี ชนิดที่3เป็นชนิดหัวใจเต้นเร็วแบบสั่นระริก หรือหัวใจเต้นเร็วแบบสั่นพริ้วนะครับ เป็นชนิดที่เราพบได้บ่อยที่สุด จากรายงานในสหรัฐอเมริกา มีคนเกิดเป็นโรคชนิดนี้ตั้งแต่ 3 ล้านถึง 6 ล้านคน ประเด็นที่สำคัญก็คือ ใครก็ตามที่เกิดภาวะหัวใจเต้นเร็วแบบสั่นระริกดังกล่าว ในจำนวน 7 คนนั้นมี 1 คนจะลงเอยด้วยการเกิดเป็นอัมพาต อันเป็นผลเนื่องมาจากสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด ชนิดที่ 4 เป็นหัวใจห้องล่างเต้นเร็วผิดปกติ Ventricular tachycardia หัวใจเต้นเร็วชนิดนี้ มักก่อให้เกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตจากหัวใจอย่างฉับพลัน ชนิดสุดท้ายก็คือ หัวใจห้องล่างเต้นเร็วแบบสั่นพริ้วหรือสั่นระริก เป็นการเต้นเร็วชนิดที่มีอันตรายที่สุด และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วหัวใจไม่สามารถปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้คนเสียชีวิต จากการที่หัวใจหยุดเต้น ภาวะเช่นนี้ควรได้รับการรักษาอย่างรีบด่วน นั่นคือชนิดต่างๆของหัวใจที่เต้นเร็วผิดปกติ ที่เราทุกคนควรรับทราบเอาไว้ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ